สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับวิชาวิทยาศาสตร์กันอีกเช่นเคยนะคะ ก่อนอื่นเลยเราไปทำลับสมองเพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการเรียนในวันนี้นะคะ Student สามารถทำลับสมองได้ใน Word Wall ตามลิงก์ที่ teacher ส่งให้นะคะ Number one ล้อรถทำจากวัสดุชนิดใด กอไก่ผ้า ขอไข่ยาง คอควายพลาสติก คำตอบคือข้อไหนคะ เก่งมากค่ะ คำตอบคือข้อขอไข่ล้อรถนะคะทำมาจากยาง Number two ถ้าจะประดิษฐ์ว่าวควรเลือกใช้วัสดุชนิดใด กอไก่เศษผ้า ขอไข่กระดาษชนิดแข็ง คอควายกระดาษชนิดบาง คำตอบคือข้อไหนคะ Good job คำตอบคือ ข้อคอควาย ถ้าเราจะประดิษฐ์ว่าวนะคะ เราควรเลือกใช้กระดาษชนิดบางค่ะ Number three ตุ๊กตาหมีทำมาจากสิ่งใด กอไก่พลาสติก ขอไข่กระดาษ คอควายผ้า คำตอบคือข้อไหนคะ Very good คำตอบคือข้อคอควาย ตุ๊กตาหมีทำมาจากผ้านะคะ Number four สิ่งของใดทำจากพลาสติก กอไก่สมุด ดินสอ ขอไข่หลอดไฟ ไม้ถูพื้น คอควาย ถังน้ำ ด้ามทัพพี คำตอบคือข้อไหนคะ Good job คำตอบคือข้อคอควาย สิ่งที่ทำมาจากพลาสติกนะคะ นั่นก็คือถังน้ำและด้ามทัพพีค่ะ Number five ยางทำมาจากสิ่งใด กอไก่น้ำยางของพืช ขอไข่เส้นใยของพืช คอควายหนังสัตว์ คำตอบคือข้อไหนคะ Very good คำตอบคือข้อกอไก่ ยางทำมาจากน้ำยางของพืชนะคะ สำหรับ topic ในวันนี้นะคะ นั่นก็คือ สรุปการดูดซับน้ำของวัสดุค่ะ Student จำได้ไหมคะว่าการดูดซับน้ำคืออะไร เก่งมากค่ะ การดูดซับน้ำคือปริมาณน้ำที่ซึมเข้าไปอยู่ในช่องว่างของเนื้อวัสดุนั้น วัสดุแต่ละชนิดมีสมบัติการดูดซับน้ำแตกต่างกัน สังเกตจากปริมาณน้ำที่วัสดุดูดซับไว้ บางชนิดดูดซับน้ำได้มาก บางชนิดดูดซับน้ำได้น้อย บางชนิดไม่ดูดซับน้ำ วัสดุแต่ละชนิดมีสมบัติการดูดซับน้ำแตกต่างกัน วัสดุบางชนิดเช่น ผ้า กระดาษชำระ สามารถดูดซับน้ำเข้าไปในเนื้อของวัสดุได้ เรียกว่ามีสมบัติการดูดซับน้ำ ส่วนวัสดุบางชนิด เช่น แผ่นยาง พลาสติก ไม่สามารถดูดซับน้ำเข้าไปในเนื้อของวัสดุได้ เรียกว่าไม่มีสมบัติการดูดซับน้ำค่ะ ซิลเดนจำได้ไหมคะว่าสิ่งที่อยู่รอบๆตัวเราสามารถแบ่งออกตามประเภทของการใช้งานได้ทั้งหมดกี่ประเภทคะ เก่งมากค่ะ สิ่งที่อยู่รอบๆตัวเรานะคะ สามารถจำแนกตามประเภทการใช้งานได้2ประเภท จำได้ไหมคะว่ามีอะไรบ้าง เก่งมากค่ะ อย่างแรกเลยนั่นก็คือของเล่น อย่างที่2นั่นก็คือของใช้นั่นเองค่ะ ซึ่งวัสดุที่นำมาทำของเล่นและของใช้นะคะ ก็จะแตกต่างกันออกไปตามสมบัติของวัสดุแต่ละชนิดค่ะ ต่อมานะคะเป็นการเลือกวัสดุมาทำเป็นวัตถุ ซึ่งวัสดุแต่ละชนิดนะคะ มีสมบัติแตกต่างกันจึงนำมาใช้งานต่างกันค่ะ ตัวอย่างเช่น ไม้ wood ไม้เป็นวัสดุธรรมชาติที่ได้มาจากต้นไม้ เมื่อตัดต้นไม้แล้วนำมาเลื่อยจะได้ไม้เป็นท่อนๆ เรียกว่า ซุง จากนั้นเอาเปลือกไม้ออกแล้วนำไปทำเป็นแผ่นไม้ ซิลเดนจำได้ไหมคะว่าไม้มีสมบัติอย่างไรบ้าง เก่งมากค่ะ ไม้นะคะมีความแข็งแรง ทนทาน ไม่เป็นสนิม สัมผัสน้ำเป็นเวลานานจะผุ ดูดซับน้ำได้ ตัวอย่างของสิ่งของที่ทำมาจากไม้นะคะ ต่อมานะคะ เหล็ก metal เหล็กเป็นวัสดุธรรมชาติที่พบได้ในก้อนหิน เรียกว่า สินแร่ เมื่อนำสินแร่มาเผาในเตาร้อนจัด จะได้เหล็กหลอมเหลวออกมา ซิลเดนจำสมบัติของเหล็กได้ไหมคะว่ามีอะไรบ้าง เก่งมากค่ะ เหล็กนะคะ มีความแข็งแรง ทนทาน นำมาดัดเป็นรูปร่างต่างๆได้ นำความร้อนและไฟฟ้า เกิดสนิมและผุกร่อนได้ง่าย ดูดซับน้ำไม่ได้ ตัวอย่างของสิ่งของที่ทำมาจากเหล็กนะคะ ต่อมานะคะ กระดาษ paper กระดาษเป็นวัสดุสังเคราะห์ วัสดุที่ใช้ทำกระดาษมีหลายอย่าง เช่น ไม้ไผ่ เปลือกไม้ ฟางข้าว หญ้า และไม้เนื้ออ่อนบางชนิด รวมทั้งการนำกระดาษที่ใช้แล้วกลับมาย่อยใช้ใหม่ สตูเดนจำสมบัติของกระดาษได้ไหมคะว่ามีอะไรบ้าง เก่งมากค่ะ กระดาษ พับ งอ ตัดได้ง่าย ทำเป็นรูปร่างต่างๆได้ น้ำหนักเบา เปื่อยยุ่ยและฉีกขาดง่ายเมื่อโดนน้ำ ดูดซับน้ำได้ ตัวอย่างของสิ่งของที่ทำมาจากกระดาษนะคะ ต่อมา พลาสติก plastic พลาสติกเป็นวัสดุสังเคราะห์ที่มนุษย์ผลิตขึ้น จำสมบัติของพลาสติกได้ไหมคะว่ามีอะไรบ้าง เก่งมากค่ะ พลาสติกหลอมเป็นรูปร่างต่างๆได้ ไม่นำความร้อนและไฟฟ้า น้ำหนักเบา ไม่ดูดซับน้ำ ตัวอย่างของสิ่งของที่ทำมาจากพลาสติกนะคะ ผ้า cloth ผ้าเป็นวัสดุที่ได้จากเส้นใยที่นำมาทอเป็นผืน เส้นใยที่นำมาทอผ้ามีสองประเภท คือ เส้นใยธรรมชาติที่ได้มาจากพืชและสัตว์ และเส้นใยสังเคราะห์ที่ผลิตจากสารเคมี จำสมบัติของผ้าได้ไหมคะว่ามีอะไรบ้าง Good job เก่งมากค่ะ ผ้านะคะ อ่อนนุ่ม ไม่นำความร้อนและไฟฟ้า ดูดซับน้ำได้ดี ตัวอย่างสิ่งของที่ทำมาจากผ้านะคะ ต่อมา ยาง rubber ยางมีสองประเภท คือ ยางธรรมชาติหรือยางพาราที่ได้จากต้นยาง และยางที่มนุษย์ผลิตขึ้นเรียกว่ายางสังเคราะห์ จำสมบัติของยางได้ไหมคะว่ามีอะไรบ้าง เก่งมากค่ะ ยางมีความยืดหยุ่น ไม่นำความร้อนและไฟฟ้า ไม่ดูดซับน้ำ ตัวอย่างสิ่งของที่ทำมาจากยางนะคะ วัตถุบางชนิดถูกนำมาใช้งานเหมือนกัน แต่ทำมาจากวัสดุต่างชนิดกัน เพื่อความเหมาะสมในการใช้งาน เช่น เก้าอี้ทำจากไม้ พลาสติก และโลหะ วัตถุบางชนิดถูกนำมาใช้งานต่างกัน แต่ทำมาจากวัสดุชนิดเดียวกัน เช่น ยางรัดผม ถุงมือยาง ล้อรถ ลูกโป่ง ทำมาจากยาง เพราะมีความยืดหยุ่นไม่นำความร้อนและไฟฟ้า และไม่ดูดซับน้ำ ต่อไปนะคะเราไปทำแบบฝึกหัดพร้อมกันเลยค่ะ แบบฝึกหัดนะคะจะอยู่ใน Live Worksheet ตามลิงก์ที่ teacher ส่งให้นะคะ ให้ student ตอบถูกหน้าข้อความที่ถูกต้อง และตอบผิดหน้าข้อความที่ไม่ถูกต้องนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ student ก็เข้าใจการดูดซับน้ำของวัสดุมากยิ่งขึ้นแล้วนะคะ ชั่วโมงหน้าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไร student จะต้องรอติดตามนะคะสำหรับชั่วโมงนี้ teacher ขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในชั่วโมงหน้านะคะ สวัสดีค่ะ